You know that it's all for you.
We're gonna go picnic. เราจะปิกนิกกันนะคะ <laughs> แวะทานข้าวค่ะทุกคน Maybe over there.
Okay.
Kind of hiding a little bit, right?
Okay.
<laughs> ไปหาที่แบบหลบมุม ดูความสูงของต้น fireweed นะทุกคน สูงมาก เราจะนั่งทานข้าวกันตรงนี้นะคะ ดูนะคะ แล้วก็จะมีวิวภูเขานะคะ เอาเปิดมึงดูว่าฝนเนี่ยเตรียมอย่างนี้ Check it out.
Yeah.
Yeah. ไอ้มีเมียเป็นโดเรเอมอนเอามาโดเรเอมอน ก็จะมีทุกอย่าง อ่ะ Look what I got. เห็นไหม เตรียมพร้อม ผ้าเปียกก็มี สเปรย์ฉีดยุงก็เตรียมมาค่ะ
I'm sure it'll be fine.
I need this.
Okay.
ฉีดกันยุงก่อนนะคะทุกคน เนี่ย เพราะว่ายุงมันชอบฝนมาก Did you wipe your hand, Daddy, before you eat? You have wet towel.
Okay. Oh.
ล้างเช็ดมือก่อน โอ้ยยุง พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน โอ้ยยุง So she like my idea, huh?
Mm-hmm.
That's good.
That's my idea too.
Your idea too. Good. พอดีเราเช่าบ้านอยู่นะคะ แล้วเขาก็ให้เราคอมเมนต์ว่าให้เราต้องปรับปรุงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยฝนก็เลย mention ไปกับพี่ไม้ว่าของพี่ไม้อ่ะอยากให้มีไดร์เป่าผม ส่วนของฝนเนี่ยอยากได้โต๊ะพับไว้กินข้าวอย่างเงี้ย เพราะว่าเรานั่งกินข้าวกับพื้น คือในครัวยืนกินก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากได้โต๊ะแบบที่บ้านผมจะมีโต๊ะพับอะค่ะ แล้วว่าเรากางออกกินข้าวได้แล้วก็พับเก็บอย่างเงี้ย เราก็ mention อันนั้นไปนะคะ เขาก็บอกเขาชอบไอเดียของเราสองคน เขาไปซื้อทันทีเลยเขาว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาที่อังกฤษเราก็จะไปพักที่นี่อีกนะคะ เพราะว่าชอบมากมันเหมือนความรู้สึกแบบก็คือบ้านนะคะ ชอบ feel แบบบ้านๆอะ ได้อยู่บ้านเงี้ยไปพักผ่อนแต่ก็มี feel แบบบ้าน ไม่ใช่ไปโรงแรมที่แบบมีแต่ตู้เย็นเล็กๆ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดูอาหารฝนทุกคน น่ากินมาก วันนี้ฝนไปแวะซื้อ egg roll แต่ก็ไอ soft แล้วอะ แล้วก็มีไก่
What?
มี noodle อะไรมีอ่ะเขาเรียกเส้นหมี่ หมี่ซั่ว Daddy have some with me เห็นไหม ตอนสั่งมันตอนถามผมว่าเอาไหมที่รัก อันที่เขากำลังกินอยู่นะคะ ไม่เอายังไงก็ไม่เอา คนน่ะเหมือนคนจะรู้ว่าผัวนะ เหมือนป่านมีลูกทุกคนว่าเอาบ่กิน สุดท้ายก็กินเราก็ซื้อมาเพราะเรารู้ว่ายังไงเขาก็ต้องกิน แล้วก็มีแซลมอนของโปรดฝนนะทุกคนเนี่ยมันชอบมาก แล้วผมก็มาเติมไอ้ข้าวคั่ว พริกป่น น้องกินข้าวเนื้อขนมน้อง โมจิ อ๋อ ไอตัวนี้ ไอตัวไอ what's that called daddy and then it's not
The gnats. Yeah,
the nest
the gnats.
แมงหวี่เยอะมาก ตอนนี้ What time is it? 1 o'clock huh? 1 or 2?
I think one.
น่าจะประมาณบ่ายโมง แวะกินข้าวก่อน มื้อแรกของเรานะคะ กินกาแฟมาตลอดทาง อร่อยไหม Wait! You see that?
Or
My chicken just fly away. Daddy. Chili. Sweet, not spicy.
อันนี้ก็อยาก อันนี้ก็อยาก แต่แซลมอนน่ะต้องรีบกินให้หมด เพราะมันเป็นของสดเมื่อวาน จากจุดที่เราพักนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงถึงเมืองแฟร์แบงค์นะคะ เรา plan ว่าจะถึงบ้านประมาณ ตอนนี้กี่โมงบ่ายโมง 2 3 4 5 6 6 โมงหรือว่าทุ่มหนึ่งไม่เกิน เพราะว่าเราไปหาหมอแล้วก็หาหมอเสร็จแล้วเราก็ออกมาเลยค่ะ ไม่ได้แวะ กินข้าวเสร็จเราก็เดินทางกันกลับเลยนะคะ ดูนะคะทุกคนตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ เสียดายมากวันนี้มีหมอกลง ฝนตกมีหมอกลง ควันก็เลยไม่เห็นไอ้ภูเขาสวยๆ ปกติ ตรงนี้สวยมาก ตอนขาไปเนี่ยสวยแต่พวกฝนไม่ได้จอด เพราะว่าเรารีบไปที่แองคริจนะคะ เพราะว่าเราออกจากบ้านช้าแล้ว เราไปถึงที่นู่นก็ดึกแล้วเนาะ กะว่าขากลับจะแวะค่ะ แต่ก็เสียดาย สภาพเลยเป็นแบบนี้ก็เลยไม่ได้จอดอีกแล้วค่ะ ตรงนี้ไม่ได้จอดให้ถ่ายนะคะ เพราะว่า มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็มาแวะกันต่อที่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็จะจอดเหมือนกันนะคะ จอดจะเข้าห้องน้ำค่ะ ก็เดินลงไปข้างล่างไปเข้าห้องน้ำในป่านี่แหละค่ะ ก็เลยจุดนี้ก็จะ จอดเข้าห้องน้ำแล้วก็จอดถ่ายรูป ภูเขาสวยๆวิวสวยๆตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ก็คือจะสวยมากก็ถึงจะมีหมอกมีควันแต่เราก็จะเห็น ภูเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็เลย แวะ ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอสวยๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
Glasses. Those are your old goofy glasses.
ฮะ
Those are your old goofy glasses.
Goofy? I'm look goofy?
Kind of.
Yeah? I'm follow you. ตามพี่ไม้ไปนะคะทุกคน เผิ่งหลายหลาย โอ้โห วิว สวยมากจ้า สวยมากค่ะ สวยมากมากค่ะ แต่เสียดายนะคะทุกคนวันนี้แบบว่า ฝนตกแล้วก็ ไอ้ตรงที่โดนไฟไหม้เนาะควันมันก็จะขึ้น มันก็จะมีทั้งควัน ทั้งหมอก เสียดาย อาจจะไม่ได้เห็นอะไรสวยๆแบบ ภูเขาแบบชัดๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ <laughs> ดักลิง ดักลิง
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for a thing, because we are the peace in the
<laughs>
Everything I do, baby, you know that it's all for you. Oh, you know you're in love when you come for a thing, because we are the peace in the